สวัสดีครับ กับผมสิบโทวรัญโยแสนผากเป็นตัวแทนช่างอิเล็กทรอนิกส์รุ่นที่ สิบแปด วันนี้กับผมจะมานำเสนอเรื่องลำโพงบลูทูธโดยได้รับต้นแบบมาจากลำโพง Marshall Stanmore วันนี้ผมจะพาไปดูหลักการทำงานและอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันไปดูกันเลยครับ
การทำงานของลำโพงบลูทูธ เริ่มจากโมดูลบลูทูธรับสัญญาณเสียงจากอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ แล้วส่งสัญญาณต่อไปที่ Preamp เพื่อทำการจูนความถี่เสียงและตัดสัญญาณรบกวน แล้วส่งต่อไปยัง Power Amp Module ในโมดูลนี้จะทำการขยายเสียงที่ได้รับจาก Preamp ให้มีความแรงขึ้น แล้วส่งออกไปยังดอกลำโพง โดยแต่ละโมดูลที่กล่าวมาจะได้รับไฟเลี้ยงจากภาคจ่ายไฟ โดยภาคจ่ายไฟจะประกอบด้วยหม้อแปลงที่รับไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จากแหล่งจ่ายไฟ และเมื่อหม้อแปลงแปลงไฟออกมา ก็จะมาเข้าสู่วงจรบริดจ์เรกทิฟาย ทำการเปลี่ยนจากกระแสสลับเป็นไฟกระแสตรง เพื่อไปเลี้ยงโมดูลต่างๆต่อไปในอุปกรณ์ต่างๆครับ
อุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง ตู้ลำโพง สอง ดอกลำโพงซับวูฟเฟอร์ หกจุดห้า นิ้ว หรือดอกโปรพัทหนึ่งดอก สาม ดอกวูฟเฟอร์ สาม นิ้ว เสียงกลาง สอง ดอก สี่ ดอกลำโพง high สอง นิ้ว สอง ดอก ห้า Power Amp Class D สอง ตัว หก รีเลย์ สิบสอง โวลต์ สาม Channel เจ็ด Preamp ปรีรถยนต์ แพลตินัม แปด วงจร bridge rectifier สาม ตัว ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง โวลต์ ห้า โวลต์ เก้า หม้อแปลง อี ไอ สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์ สิบ โมดูลบลูทูธ สิบเอ็ด สายไฟและสายสัญญาณ
ครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการประกอบตู้แล้วนะครับ โดยปริมาตรภายในที่เราได้คิดไว้นะครับ ก็คือความยาวของตู้ สิบห้า นิ้ว ความสูงของตู้ เก้าจุดห้า นิ้ว ความลึกของตู้ เจ็ด นิ้ว คำนวณออกมาเป็น ศูนย์จุดห้าเจ็ด ลูกบาศก์ฟุตนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าหน้าตาของตู้เป็นยังไงและประกอบอย่างไรถึงจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ
ลบเหลี่ยมปูน
ครับตอนนี้เราก็เจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเอาที่เจาะแล้วก็ไม้ที่เราตัดไว้นะครับ มาประกอบเป็นตู้ลำโพง Marshall ของเรานะครับ ตอนนี้ก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะทำการประกอบยังไงนะครับ ครับไปดูกันเลยครับซ้ำ
ครับในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งนะครับจะเป็นการติดตั้งดอกลำโพงครับ พร้อมกับการบัดกรีสายสัญญาณเพื่อจะทำในขั้นตอนต่อไปครับ ครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเป็นขั้นตอนในการติดตั้งดอกลำโพงและการบัดกรีสายสัญญาณเข้ากับดอกลำโพงนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู่ในขั้นตอนต่อไปครับครับในส่วนของขั้นตอนที่สองนะครับจะเป็นการยึดแผ่นเพจเข้ากับตู้ลำโพงนะครับในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับ เราจะยึดแผ่นเพจให้แนบสนิทกับตู้ลำโพงครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลมนั้นรั่วออกมาได้ครับครับ นี่ครับ ครับในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะเป็นการประกอบตู้นะครับครับมาดูกันครับ ในส่วนของภายในตู้นะครับก็จะมีหม้อแปลงนะครับมีแอมป์ มีรีเลย์มี regulator ทั้งสามตัวนะครับ นำอุปกรณ์ทั้งหมดนี้มาติดตั้งภายในตู้ให้เรียบร้อยพร้อมกับการจัดสายให้สวยงาม ถือเป็นการติดตั้ง การประกอบตู้ที่เสร็จสิ้นนะครับ
ครับ นี่คือขั้นตอนการวัดกำลังขยายของ Power Amp ที่ใช้นะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้จะมี สอง อย่างก็คือ Oscilloscope แล้วก็ Dummy Load นะครับ โดยเราจะต่อ Oscilloscope สายโป๊บก็คือคร่อมกับ Dummy Load นะครับสองสายแล้วก็นำสายที่บวกกับลบ มาเข้าที่ Power Amp เพื่อวัดกำลังขยายของเรานะครับ ก็คือเราจะจ่าย สัญญาณหนึ่ง เคเฮิรตซ์เข้ามาที่ตู้ลำโพงของเรา โดยคลื่นคลื่นที่ได้ก็จะเป็น สัญญาณ sine wave แต่ หัวจะเป็นหัวขีบนะครับ ก็คือใช้ยังยังใช้ไม่ได้ เราจะมาปรับที่ อาเกือกม้าของ power amp เราครับ โดยหมุนลดระดับของกำลังลงให้เหลือในปริมาณที่พอเหมาะครับ นี่คือสัญญาณ sine wave ที่เราใช้ วิธีการคำนวณหากำลังวัตต์ของเครื่องเสียงของเรานะครับ ก็คือจะเราจะใช้สูตรคำนวณ P เท่ากับ E กำลัง E กำลังสองส่วน R E ของเราคือ วี อาร์ เอส แล้ว R ของเราจะเป็น R ของ Dummy Load ก็คือ สี่ โอห์ม เราจะใช้ ค่าสองตัวนี้มาคำนวณหา กำลังวัตต์ของ Power Amp ของเราครับครับ
ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลำโพงบลูทูธของเรา โดยครั้งนี้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับวิชาวงจรอิเล็กทรอนิกส์และวิชาระบบเสียงมาเต็มๆเลยนะครับท้ายนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์พันลบดวงเดือนนะครับที่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำตลอดจนเราสามารถทำลำโพงบลูทูธสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับท้ายนี้เราก็ไปฟัง ลำโพงของเรานะครับที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าเสียงจะดีขนาดไหนและก็จะไพเราะขนาดไหนครับไปฟังกันเลยครับ
ซื้อลมหายใจไม่ได้ รวยเงินมาแค่ไหน วิ่งหนีตายไม่พ้น ใคร ไหนที่มองข้ามคนยามยำดีคนจนก็ไม่ใช่คนเหมือนกัน เศรษฐีกลายเป็นยาจก วานิพกนั่งเครื่องบินเลยนั้น อยู่หอคอยกอดพลอยวันวานวันนี้ขอทาน ตกสวรรค์เร็วจัง
<laughs>